รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13:30 น.ทางททบ 5 สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน 081-715-9551 ถึง 3 หรือ LineID @stv5 ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะเราพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ บ่ายโมงครึ่งนะคะมาช่วยเหลือกันค่ะใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะและในรายการของเราค่ะก็จะมีผู้ที่เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่คอยมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนร่วมกับเรานะคะวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์มาร่วมด้วยช่วยกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ณรงค์ค่ะขออนุญาตนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนติดต่อพวกเราได้ใช่ไหมคะท่านอัยการณรงค์คะ
ครับผม 081 ครับ 715 9551 081 715 9552 และอีกเบอร์ครับ 081 715 9553 ครับ
ใช่แล้วค่ะทั้ง3หมายเลขนี้โทรติดต่อกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะหรือว่าจะทักทายกันผ่านทางออนไลน์นะคะ Facebook ของสนามเป้าบรรเทาทุกข์ Facebook ของ TV5 ก็ได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้เลยค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะมาคุยกันนะคะประเด็นที่เป็นข่าวค่ะท่านผู้ชมคะท่านอัยการณรงค์
ครับ
ก็คือเรื่องของน้องนักเรียนนะคะอายุ 8 ขวบนะคะป.3 โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะผู้ปกครองมาร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีณาหงสกุลนะคะบอกว่าเกิดเหตุลูกสาวถูกทำอนาจารนะฮะถูกแอบถ่ายรูปแล้วก็ถูกกอดถูกหอมต่างๆนะฮะซึ่งในส่วนนี้ไม่ใช่แค่เด็กคนเดียวนะฮะมีเด็กอีกประมาณ3คนที่เจอเหตุการณ์เหมือนกันนะฮะและคนที่กระทำเนี่ยก็เป็นผู้ปกครองของเด็กในโรงเรียนด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะพอเปิดเรียนปุ๊บนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ส่วนหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยปลอดภัยนะคะปลอดภัยลูกไปอยู่กับครูมีรั้วรอบขอบชิดนะคะพ่อแม่ไปทำงานก็จะได้ไม่ห่วงมากอ้าวที่โรงเรียนมีอันตรายรออยู่เหรอนะฮะเรื่องนี้ต้องช่วยกันนะคะทางรายการของเราก็ได้ประสานงานนะฮะไปยังทางกระทรวงศึกษาธิการซึ่งได้รับเกียรตินะฮะจากท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็เป็นโฆษกของกระทรวงศึกษาธิการด้วยค่ะท่านผู้ช่วยสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ช่วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ นะฮะก็ช่วยเหลือกันแต่ว่าก่อนที่จะเรียนสัมภาษณ์ท่านผู้ช่วยขออนุญาตไปที่ท่านปวีณาหงสกุลก่อนนะฮะเพราะว่าท่านเองก็ได้รับแจ้งเป็นคนแรกนะฮะจากทางผู้ปกครองเด็กแล้วก็ลงไปช่วยเหลือด้วยนะฮะสวัสดีค่ะท่านปวีณาหงสกุลคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปุ๊กคุณออกมานะคะค่ะ
ค่ะแล้วก็ในห้องส่งยังมีท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะสิริพงศ์
สวัสดีครับ
อังคสกุลเกียรติท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์อยู่ร่วมด้วยนะคะท่านปวีณาคะ
ค่ะสวัสดีค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีสิริพงศ์นะคะ ท่านรองโฆษกอัยการ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
สูงสุดท่านอัยการณรงค์สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนถามท่านปวีณานะคะว่าตอนนี้นะคะหลังจากที่ทางมูลนิธิเราเข้าไปช่วยเหลือนะคะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการดำเนินการอย่างไรบ้างล่าสุดนะคะเป็นยังไงบ้างคะท่านปวีณาคะ
ค่ะ ค่ะก็ทางคุณแม่เขาแจ้งมาที่มูลนิธินะคะ เราก็ประสานผู้กำกับทันทีนะคะท่านพันตำรวจนพดลท่านก็ดำเนินการ ก็ให้ ทันทีเหมือนกันเช่นเดียวกันในขณะเดียวกันนะคะวันนั้นก็คือมันเป็นวันที่คงจะสับสนนะเพราะว่ามันเป็นเคสที่ทางโรงเรียนเขาก็ยังไม่เคย
ค่ะ
มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็ก8 ขวบเพราะว่ารายแรกเนี่ย จะให้เล่าละเอียดไหมคะหรือไม่ต้อง
โดยรายละเอียดไม่ต้องก็ได้ค่ะท่าน
สังเขปแล้วกันคือไม่ต้องก็แล้วกันนะคือรายแรกรายที่สองอะไรเงี้ยนะเด็กคนแรกเนี่ยเขาก็โดน
ค่ะ
ทานกินยาเม็ดๆไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็รายที่สองก็โดนถ่ายรูปนะคะรายที่สามเนี่ยก็โดนคนแรกก็โดนกินยาแล้วก็โดน อนาจารด้วยเหมือนกันคนที่สามก็เช่นเดียวกันนะคะแต่คนที่สามแต่คนที่สองได้วิ่งไปแจ้งคุณครูคุณครูก็เลย เข้ามาทันทีก็จับคนร้ายได้นะคะส่งให้ตำรวจใช่ไหมคะทีนี้ช่วงนั้นเนี่ยพอเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยแล้วก็ตำรวจก็
ค่ะ
คือเขาประกันตัวไปนะคะพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยคุณแม่ก็เลยมาที่โทรมาที่มูลนิธิแล้วก็เราก็เลยส่งไปให้แจ้งความอีกนะคะอีก
อ๋อ
ทั้งหมดนะคะก็เป็น2รายนะคะเพราะฉะนั้นพอวันที่6เนี่ยผู้กำกับก็สามารถจับตัวได้แล้วก็ส่งศาลทันทีนะคะแต่เรื่องของเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่
อืม
วันนี้ก็คุยกับผู้กำกับนพดลนะคะก็คือจะต้องสอบสหวิชาชีพ
ค่ะ อือฮึ
ก็ทราบว่าผู้กำกับก็คุยกันเมื่อสักครู่นี้ตอนเช้าว่าวันที่19มิถุนายนเนี่ยจะมีการสอบสหวิชาชีพนะคะ
อืม
สำหรับในเรื่องของทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะคะทุกครั้งเนี่ยเวลามีเรื่องอย่างนี้ท่านก็จะประสานกับรองเลขาธิการสปท.นะคะก็คือดร.ทีนะคะระวัง
ค่ะ อือฮึ
เนี่ยค่ะ ก็ดร.ทีก็จะเอาคณะทำงานเนี่ยมาประชุมที่มูลนิธิเพราะว่า
อือฮึ
เราก็สามารถที่จะทำงานให้เป็นรูปธรรมได้ชัดเจนนะคะตรงนั้นฉันก็
ค่ะ
เชื่อว่าตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ คือคนที่กระทำผิดเนี่ยนะเป็นผู้ปกครอง
อือฮึ
ของเด็กซะเองอะไรเงี้ยนะคะตรงนี้ก็ทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะทางสปท.หรืออะไรก็ทราบว่ารายงานไปถึงรัฐมนตรีแล้วนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็คงจะเป็นท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีสิริพงศ์ก็คงทราบรายละเอียดหมดแล้วนะคะอันนี้ก็คงจะให้ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีได้อธิบายแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะในส่วนนี้เรียนถามนะฮะท่านปวีณาด้วยประสบการณ์นะฮะท่านทำมูลนิธิ20 กว่าปีนะฮะท่านผู้ชมรับแจ้งเหตุการณ์ทำนองนี้บ่อยครั้งแต่ว่าถ้าหากว่าอยู่ในรั้วรอบของสถาบันการศึกษา เท่าที่ท่านปวีณาเคยรับเรื่องมานะท่านคิดว่าตรงไหนที่เป็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายที่ท่านอยากเสนอแนะกระทรวงศึกษาธิการให้ดูแลเป็นพิเศษนะคะที่เคยรับกรณีต่างๆมาค่ะท่าน
ค่ะก็เราคุยเสมอนะคะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยสำคัญยิ่งเป็นหนึ่งที่หนึ่งหนึ่งที่สองนี่ก็คือห้องน้ำเนี่ยค่ะห้องน้ำนี่จะเป็นจุดเสี่ยงที่เด็กจะมากระทำความผิดกันหรืออะไรก็ตามหรือว่าจะโดนกระทำนะคะที่ก็จะเป็นที่ห้องน้ำนะแต่ตรงนี้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ สิ่งที่ เราคงจะต้องมีมาตรการป้องกันนะคะไม่ให้แม้แต่ผู้ปกครองก็ตามเนี่ยก็ควรจะต้องฝากเด็กนะคะให้ไว้กับคุณครูแล้วก็ไม่ต้องเดินเข้ามาในห้องในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะการเดินเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นผู้ปกครองก็ตามหรือใครก็ตามเนี่ยจะสับสนได้ว่านี่คือผู้ปกครองหรือเปล่านี่คือครูหรือเปล่านี่คืออะไรใครนี่คือคนร้ายเราก็ไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายนะคะและในกรณีนี้ก็คือผู้ปกครองเป็นคนร้ายเสียเองอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องมีมาตรการตรงนี้ค่ะเราก็ประชุมกันวันนั้นนะคะแล้วก็
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
พูด เสมอแล้วก็ตอนนี้เราก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญนะคะก็คงจะต้องจัด ครูเวรน่าจะมีอยู่แล้วนะคะที่จัดแต่ว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยก็คือ ห้องน้ำเนี่ยมันจะต้องใกล้นะคะมองให้เห็นอะไรเงี้ย
อือฮึ
นะคะมองเห็น ห้องน้ำเพราะว่าโรงเรียนเก่าๆสมัยโบราณเนี่ยห้องน้ำจะไกลมากเลยนะคะแล้วคนร้ายก็จะไปแฝงอยู่ในห้องน้ำตรงนี้ค่ะ
เข้าใจ อืม ค่ะ ได้ค่ะ
เราอยากที่จะให้แก้ไขตรงนี้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านปวีณาหงสกุลมากๆเลยนะที่มาให้คำแนะนำตรงนี้ร่วมด้วยนะในฐานะผู้มีประสบการณ์ด้านการช่วยเหลือคนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะนะคะยิน ค่ะ ข อบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็อีกนิดหนึ่งนะเพื่อให้ท่านผู้ช่วยได้ข้อมูลที่ครบถ้วนด้วยนะพันตำรวจเอกนพดลช่วยบุญค่ะท่านอัยการณรงค์
ครับผม
นะในส่วนของท่านนพดลนี่เป็นผู้กำกับของสภ.คอนบุรีเจ้าของพื้นที่ที่เกิดเหตุเลยนะผู้กำกับนพดลคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเรียนถามมานะท่านในส่วนของทางผู้ต้องหาตอนนี้ควบคุมตัวอยู่ที่ไหนคะท่านคะ
อ๋อตอนนี้ผู้ต้องหาเราได้ส่งตัวไปฝากขังที่ศาลแล้วนะครับที่ศาลจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ เบื้องต้นสอบปากคำเขา
ตั้งแต่วันที่ 6เลยครับ
ค่ะเบื้องต้นสอบปากคำเขาให้การยังไงคะท่านคะ
ครับในส่วน ในทางคดีครับเขาก็ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอนาจารเขาก็รับสารภาพนะครับ ทั้ง3คดีครับตอนนี้เราดำเนินคดีทั้งหมด3คดีครับผู้เสียหายเป็นเยาวชนทั้ง3คนครับ
ค่ะก็มีประวัติติดยาเสพติดหรืออาชญากรรมไหมคะ
เท่าที่ตรวจสอบตอนนี้ผลเท่าที่สอบถามตอนนี้ไม่มีครับต้องรอผล จาก กองทะเบียนประวัติอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะเอาละค่ะตรงนี้ก็ฝากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะเพราะว่าประชาชนโดยเฉพาะผู้ปกครองก็ร่วมติดตามกันด้วยเพราะว่าดูแล้วก็เป็นห่วงลูกหลานตัวเองนะฝากตำรวจด้วยนะคะ
อ๋อครับได้ครับตอนนี้ก็เราทางสภ.คอนบุรีเราก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจไป เพิ่มในการเดินเท้าตรวจในโรงเรียนเพิ่ม
อ๋อ
ขึ้นแล้วครับ
ค่ะดีค่ะขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอกนพดลช่วยบุญมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอันนี้คือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น
ครับ ครับ
นะแต่ถ้าเรามองย้อนหลังไปโอ้โหก็มีทำนองนี้เหมือนกันในโรงเรียนเราตอนนี้ความปลอดภัยนี่วางมาตรการยังไงฮะท่านผู้ช่วยสิริพงศ์คะ
คือต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า หลังจากที่เราเห็นเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะ
อือฮึ
จริงในความเป็นจริงเนี่ยกระทรวงศึกษาเนี่ย มีระเบียบมีมาตรการแนวทางปฏิบัติการเนี่ยให้กับทุกโรงเรียนอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
แต่พอเกิดเหตุขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็ จะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องการปฏิบัติ การนำไปปฏิบัติบ้างนะครับอย่างเช่นตอนที่ผมเข้ามาอยู่ที่กระทรวงใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้ยินว่าอย่างกรณีมีเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงการกระทำการล่วงละเมิดอะไรแบบเนี้ย พอถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะมีคำถามจากสังคมประจำเลย ว่าเอ๊ะโรงเรียนเนี่ยปิดข่าวหรือเปล่า
อือฮึ
กลัวโรงเรียนจะเสียชื่อเสียงหรือไม่นะครับตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ได้กำชับโดยท่านรัฐมนตรีท่านก็กำชับนะครับอย่างกรณีแบบนี้เมื่อเช้าก็เพิ่ง ประชุมกันอีกรอบหนึ่ง
ท่านว่ายังไงบ้างคะท่านพันตำรวจเอกเพิ่มพูน
ท่านค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับท่านก็คอมเมนต์ท่านรองเลขาสพฐ.
อ๋อ
ว่าท่าน รองทีเนี่ยต้อง action ให้หนักกว่านี้อีก ต้อง action ให้หนักกว่านี้อีกซึ่งรองทีก็ถือว่าลงตามงานเร็วนะครับแต่ท่านต้องบอก
อืม ใช่ค่ะท่านไปทันที
แต่ท่านบอกว่ารองทีนี้ต้องเอาให้แบบกลัวให้หมดเลย ว่ารองทีมาเมื่อไหร่ต้องกลัว รองทีอย่างเงี้ยนะครับคือเข้มข้นนะครับแต่อย่างหนึ่งที่เราจะบอกว่ามาตรการที่กระทรวงศึกษาเราเน้นย้ำก็คือ
อืม ค่ะ
ทันทีที่มีเหตุเนี่ย อย่ามัวไปปิดข่าว อย่าไปกลัวว่าการที่มีข่าวหลุดออกไปมันจะทำให้สถานศึกษาเสียชื่อเสียง เพราะ ถ้าสถานศึกษาไม่ทำอะไร แล้วมัวแต่ปิดข่าวนั่นแหละ
จะยิ่งเสียชื่อเสียง
ที่จะทำให้สถานศึกษาเสียชื่อเสียง
แต่เรา
ฉะนั้นเวลามีเหตุเนี่ยสิ่งแรกที่ผู้บริหารสถานศึกษาทำเนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็คือจะต้องหาต้นเหตุ นะครับจะต้องมีการพูดคุยกับผู้เสียหาย
ค่ะ
การพูดคุยกับครอบครัว ของผู้เสียหาย แล้วหาวิธีแก้ไขปัญหาร่วมกันก่อนในเบื้องต้น
อันนี้ถ้าเกิดเหตุแล้ว
ถ้าเกิดเหตุแล้วในเบื้องต้นนะครับแน่นอนว่าไอ้มาตรการในการป้องกันเหตุต่างๆเนี่ยมันมีมาตรการแต่การมีมาตรการมันไม่ได้การันตีนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ว่ามันจะไม่มีเลยอย่างกรณีเนี้ย
ค่ะ
กรณีนี้เนี่ยคือคนที่เข้ามาเนี่ยมาในลักษณะของผู้ปกครอง
ส่งหลานี
ท นี้พี่บุ๊กต้องคิดถึงว่าบริบทของโรงเรียนในต่างจังหวัดกับโรงเรียนในเมืองก็ต่างกัน โรงเรียนในเมืองโรงเรียนใหญ่เนี่ยปิดประตูรั้ว
อือฮึ
จบ
ส่งแค่หน้าโรงเรียนอือฮึ
ปิดประตูรั้วจบแต่พอไปโรงเรียนเล็ก
ค่ะ
โรงเรียนที่อยู่ตามต่างจังหวัดตามอำเภออย่างเงี้ย
อือฮึ
คือโรงเรียนกับชุมชนเนี่ย มีความใกล้เคียงกันมาก
แถมโรงเรียนบางโรงเรียนก็ไม่มีรั้วครบทุกด้านด้วย
ใช่มีความใกล้เคียงกันมากนะครับฉะนั้นการเดินเข้าออกการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียนเนี่ยมันก็อาจจะยังมีอยู่เพราะเราคิดบนพื้นฐานที่ว่า
ค่ะ
แอสซูมว่า ชุมชนช่วยดูโรงเรียนนะ แต่กรณีแบบนี้ กลายเป็นว่ามาทำร้ายใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ต้องมาคุยกันว่าต่อไปเนี่ยมาตรการเราจะแบบไหนซึ่งแต่ละที่ผมคิดว่าบริบทของแต่ละที่ มันแตกต่างกัน
อือฮึ
ไม่ใช่ one size fit all
ใช่เพราะว่าพอฟังท่านผู้ช่วยพูดนะฮะท่านอัยการบางคนก็บอกต่อไปนี้ก็ไม่ต้องให้ผู้ปกครองเข้ามาในโรงเรียนสิแต่ขอโทษครับโรงเรียนแทบจะไม่มีรั้วเลยมีแต่เฉพาะข้างหน้า
ครับ
<laughs> นะฮะซ้ายขวาหลังหารั้วไม่มีเหมือนกันนะโรงเรียนตามต่างจังหวัดเราก็เลยเราไม่ให้เข้ามาได้ไงก็รั้วมันใครจะเดินเข้าเดินออกรถเข็นไอติมแก๊ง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 
ครับ ครับ
ก็บางครั้งก็ยังมีผ่านเข้ามาได้เลยโอ้โหงี้แล้วเราจะ เหนียวแน่น ในการป้องกันลูกหลานเรา
คือ คือจริงๆเนี่ยมันก็จะมีบางเคสนะครับยกตัวอย่างบางเคสนะครับโรงเรียนเนี่ยที่คือชุมชนออกเงินกัน
ค่ะ อ่า
เพื่อจะตัดถนนเข้าไปในโรงเรียนเพื่อผ่านไปทางเข้าออกชุมชน
ครับ
อย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันต้องใช้ร่วมกันคือปฏิเสธไม่ได้ว่าโรงเรียนกับชุมชนกับวัดเนี่ยนะครับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปด้วยกัน
ค่ะ ด้วยกัน อือฮึ
นะครับแต่ผมคิดว่ามาตรการเนี่ยนะครับในการป้องกันเนี่ยมันก็คงต้องกำชับกันนะครับให้ช่วยสอดส่องดูแลอย่างกล้องวงจรปิดและกับสถานที่ที่เสี่ยงภัยอย่างเช่นในห้องน้ำเรื่องห้องน้ำเนี่ย
อือฮึ ห้องน้ำนี้เป็นจุดเกิดเหตุบ่อยครั้งเลยค่ะ
นะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่เด็กเขาก็มักสะท้อนให้ฟัง นะครับว่าเวลาเพื่อนไปสูบบุหรี่เวลาไปอะไรเวลาไปทำเหตุอะไรบูลลี่กัน
อือฮึ
ก็จะใช้ห้องน้ำก็จึงเป็นที่มาของสุขาดี มีความสุขซึ่งตอนนี้เราก็ได้ปรับปรุงไปนะครับวันนี้ทางกระทรวงศึกษาเราก็จ้างนักการเพิ่มนะครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องของงบประมาณเนี่ยมันก็ทยอยเราก็ทยอยสนับสนุนให้โรงเรียนที่ยังไม่พร้อม
ค่ะ
ยังมีขนาดเล็กนะครับ ในการติดกล้องวงจรปิด แต่แน่นอนว่ากล้องวงจรปิดมันก็ไม่ได้ห้าม คือมันป้องปรามได้ ให้คนที่จะทำเนี่ยพอเขาเห็นกล้องเขาอาจจะ
กลัวบ้าง
กลัวบ้าง
อ่า
แต่ถามว่าติดกล้องวงจรปิดแล้ว คนจะก่อเหตุเนี่ยหายไปเลยไหมเป็นไปไม่ได้แต่เราป้องปรามได้เราติดตามจับกุมได้
มันต้องทำหลายอย่างนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วในส่วนของเด็กๆเขามีทักษะในการป้องกันตัวเองหรือระวังภัยสักแค่ไหนคือไม่แน่ใจว่าอยู่ในวิชาไหนไหมท่านเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะฮะ
ครับ คือตอนนี้นะครับเรา ในการออกแบบวิชาเรียนใหม่ๆเนี่ยนะครับเราพยายามสอดแทรกสิ่งที่
ค่ะ
สังคมเนี่ยต้องการเข้าไปอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ critical thinking
อือฮึ
นะครับgrowth mindset
อือฮึ
อะไรพวกนี้นะครับ creative thinking
ความคิดต่างๆ
ใช่ใช่ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าวิธีเอาตัวรอดเฉพาะหน้าถ้าเกิดลูกถูกคนมาทำลวนลามอนาจาร ลูกมีวิธีป้องกันตัวไงทั้งลูกหญิงลูกชายมีอยู่ในวิชาไหนบ้างไหม วิ่งหนีหรือว่าหนูพูด เอาตัวรอดยังไงหรือว่า
ก็ปกติพวกนี้มันก็เป็นอยู่ในวิชาลูกเสืออยู่แล้ว
ลูกเสือเขาจะเรียนกันไหมท่านบางทีเด็ก
ลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารี
บางคนเขาก็ไม่อยากจะเรียนลูกเสือแล้วอ๋อเหรอคะอ๋อวิชาบังคับนะ
มันเป็นวิชาบังคับ มันเป็นวิชาบังคับ มันเป็นวิชาบังคับไม่งั้นจะมาสอนใส่อะไรสอนใส่คณิตศาสตร์
ห้ามเลิกบังคับนะท่าน ไม่ได้อะ
เออ
ต้องสอนหลายๆวิชาเพราะว่าลูกเสือนี่บางคนเวลาถึงวันเรียนลูกเสือไม่สบายอีกอย่างนี้นะฮะท่าน
คือผมคิดว่าบริบทเหล่านี้นะครับมันก็จะอยู่ที่การบริหารจัดการของโรงเรียนด้วย
ค่ะ อือฮึ
อย่างโรงเรียนในบางพื้นที่
ค่ะ
ที่เป็นพื้นที่แผ่นดินไหวได้ดูข่าวใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ที่เขาก็จะซ้อมแผนแผ่นดินไหวแผนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห แต่ไปจากคนนี้สงสัยต้องทุกพื้นที่
ใช่ใช่
นะเพราะคนไม่ดีทุกพื้นที่เลยท่านอัยการณรงค์
ครับ
ครับ
เสนอแนะหน่อยได้ไหมเพราะท่านทำเกี่ยวกับคดีเด็ก
ครับ
อยู่บ่อยๆเลยใช่ไหมท่าน
ผมคง
สร้างวิธีป้องกันยังไงได้บ้างคะ
คือในโรงเรียนนะครับก็ต้องให้กระทรวงศึกษาแหละหรือไม่ก็ต้องใช้ของดร.สุริยเดลท่านก็จะมีความปลอดภัยในโรงเรียนอยู่หลายส่วนดร.สุริยเดลก็เคยทำเป็นตำราไว้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เด็กเล่นสนามหญ้าหรือว่าห้องน้ำเนี่ยท่านก็ทำตำราอยู่ผมว่าตำราท่านก็สามารถเอาไปศึกษาได้นะครับแต่ถามว่า
อ๋อ อือฮึ อืม
คืออาจจะมาเตือนคนที่ทำดีกว่าในเคสนี้อยากจะเตือนว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับปัจจุบันจะเห็นห้องน้ำปั๊มสาธารณะนะครับห้องน้ำโรงเรียนนะครับไปถ่ายไม่ได้ไปจับเนื้อต้องตัวเด็กนะอันนี้จับก็จับชัดเจนอยู่แล้วแต่ที่ไม่จับเนี่ยอย่าคิดว่าไม่ผิดนะ อันนั้นก็คืออนาจารเหมือนกัน
แอบถ่ายเนี่ยนะฮะค่ะ
แอบถ่ายก็โทษเดียวกันเลยกับการไปจับเนื้อต้องตัวเดี๋ยวนี้อนาจารไม่ต้องถึงตัวแล้ว เพราะศาลตีความไปถึงว่าการใช้กำลังประทุษร้ายหรือใช้แรงกายภาพหรือโดยวิธีอื่นใดประทุษร้ายต่อกายหรือจิตใจไปกระทำต่อจิตใจแล้วถามว่าอ้าวแล้วขู่เข็นหรือ ใช้กำลังประทุษร้ายตรงไหนก็คืออยู่ในภาวะที่เขาไม่สามารถขัดขืนได้กรณีที่ไปแอบถ่ายเนี่ยเขาอยู่ในภาวะที่เขาไม่สามารถขัดขืนได้และนอกจากนี้ในเรื่องเด็กอายุต่ำกว่า15เนี่ยถ้าไปทำกับเด็กอายุต่ำกว่า15เนี่ยจากโทษ10ปีก็กลายเป็นโทษ1ปีถึง15ปีโทษมันก็จะสูงขึ้นไม่แน่ใจว่าทางผู้กำกับได้ดูวรรค2ว่าถ้าดูวรรค2ด้วยวรรค3นะครับเป็นเรื่องเด็กอายุ ต่ำกว่า15แต่ใช้กำลังประทุษร้ายหรืออยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้นอกจากนี้ก็ยังเป็นเรื่องทำให้อับอายขายหน้าในเรื่องละหุโทษ
อือฮึ ค่ะ
ข้อหาเหล่านี้ต้องใส่ให้หมดนะครับเวลาอับอายขายหน้าในเรื่องละหุโทษเนี่ยเป็นสอบไปในทางเพศซึ่งกฎหมายก็แก้ไขเพิ่มเติมว่าถ้าทำให้อับอายขายหน้าและสอบไปทางเพศก็จำคุก1เดือนปรับอีก
อือฮึ
10,000 นะครับโทษมันจะสูงต่างกันและที่สำคัญที่เราลืมไปก็คือ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้19เนี่ยถ้าหากว่าสอบเด็กได้โดยสหวิชาชีพ แล้วเห็นว่าควรสืบพยานล่วงหน้าไม่ต้องรอให้สอบสวนเสร็จสืบพยานล่วงหน้าเลย นะครับเพื่อให้เด็กเนี่ยจำเหตุการณ์ได้แม่นอยู่แล้วดีอยู่แล้วดีกว่าไปสืบอีก 8-9 เดือนที่จะสืบพยานในช่องของศาลเนี่ยซึ่งพอกว่าจะส่งอัยการฟ้อง84 วัน
ค่ะ
แล้วก็ส่งฟ้องศาลสืบไปนู่นเนี่ยประมาณมกราหน้า
เดี๋ยวนี้จะเรียนผู้กำกับให้
เด็กเขาจะลืมนะครับอันนี้อยากให้สหวิชาชีพประเมินเด็กด้วยว่าน้องมีความจำดีไหมถ้าความจำเราชี้นู่นชี้นี่ไม่ค่อยถูกเฮ้ยวันสองวันนี้สืบพยานล่วงหน้าเลย
ค่ะ อือ
แล้วก็เอาบันทึกวิดีโอนั่นแหละที่สอบต่อหน้าพนักงานสอบสวนนั้นแทนคำเบิกความในศาลไม่ให้อัยการยื่นคำร้องอยู่แล้วขอใช้วิดีโอแทนคำเบิกความ
อันนี้คือ นี่ทำได้เลยในแง่ของข้อกฎหมาย
ทำได้เลยครับอยากให้ทีมสหวิชาชีพประเมินกันในวันที่
ค่ะ
19 แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากทำก็คือที่อยากให้ท่านปวีณาหรือมูลนิธิเนี่ยครับเสนออัยการเยาวชนนะครับให้ยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพห้ามผู้ปกครองคนนี้กระทำซ้ำต่อเด็ก นะครับสองห้ามเข้าใกล้โรงเรียน
ค่ะ
ตรงนี้ต้องห้ามก่อนเพราะว่าไม่งั้นเขาอาจจะประกันตัวหรือออกมาหรือพ้นโทษต่อไปเขาก็จะมีเรื่องเข้าใกล้โรงเรียนอีกอันนี้เป็นกฎหมายคุ้มครองสวัสดิภาพ
อือฮึ ค่ะ
เคยมีที่ลูกทะเลาะกันกับเพื่อนแล้วพ่อแม่ก็พาพี่สาวมันตบลูกที่โรงเรียนตบเพื่อน
อือฮึ
อันนี้เราก็ห้ามเข้าโรงเรียนห้ามเข้าใกล้โรงเรียนระยะ100 เมตร
อันนี้คือในแง่กฎหมายอันนี้คือถ้าเกิดเรื่องแล้วแต่ว่า
ในแง่กฎหมายครับ ครับ
เราก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแล้วถึงมาช่วยกันตรงนี้นะแต่ว่าในเชิงป้องกันที่คุยกับท่านผู้ช่วยเนี่ยเรารู้แล้วรัฐมนตรีกำชับเรื่องนี้มากขึ้นนะฮะให้ทางสพฐ.กวดขันผู้บริหารแต่ละโรงเรียนวิธีการปฏิบัติถ้าฟังที่ท่านพูดก็คือเอาชัดเจนแน่นอนเหมือนกันทุกโรงเรียนไม่ได้แล้วแต่ที่โรงเรียนไหนยังไงแล้ว
ใช่ครับ
เราจะเสี่ยงยังไงต่อไหมฮะ
คือ เราจะมีมาตรการที่เราจะกำชับผู้บริหารเนี่ยในภาพรวมเนี่ยทุกสัปดาห์อยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ
ไม่ใช่เฉพาะเหตุอย่างนี้อย่างเดียวนะครับคือทุกๆเรื่องอย่างบางช่วงเนี่ยอย.เขาแจ้งมาว่ามีพวกอาหารผิดสำแดงเด็กทานเข้าไป
ค่ะ ขนม อืม
และมีความเสี่ยงเราก็จะออกในทุกสัปดาห์เนี่ยเราก็จะออกเตือนกำชับไปตลอดจนทุกวันเนี่ยครูบ่นหมดแล้ว บ่นว่าเพิ่มภาระ นะครับแต่จริงๆเนี่ยก็ต้องเรียนคุณครูนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่
ค่ะ
นะครับนอกจากเรื่องทำการเรียนการสอนแล้วเนี่ยการให้ความรู้กับเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาวะการป้องกันระวังภัยเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่พึงกระทำ
อือฮึ
ในสถานศึกษาด้วยครับ
ค่ะนี่คือไม่ใช่แค่วิชาลูกเสือหรือว่าวิชาโฮมรูม
ครับ
หน้าเสาธง
ครับ
หน้าเสาธงก็ห้ามนานด้วยไหมฮะเดี๋ยวร้อนอีก
ก็เนี่ยก็หลายอย่างแล้วแต่ความรู้มันมีเยอะมากนะที่จะต้องใส่
เราก็ต้องมาเรียงลำดับไหมครับว่าอะไรสำคัญต่อชีวิต
นะครับ ก็
กับลูกๆความปลอดภัย
ความสำคัญมันก็อยู่ที่เหตุอะไรเกิด
ถ้าไหนเกิดเหตุนั้นก็พูดเรื่องนั้นก่อน
อะไรเกิดเหตุอันนั้นก็สำคัญอันนั้นก็สำคัญใช่ไหม
โอ้โห นี่
ใช่ไหมอันนี้คือหมายถึงสังคมนะครับ
เฉพาะหน้าเฉพาะหน้า
หมายถึงสังคมนะ
อืม
คือเรื่องทุกเรื่องหลายๆเรื่องมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
มันมีอยู่แล้วแต่เราจะไม่เห็นความสำคัญของมันเลย
เอาอย่างนี้
จนกว่าจะมีเหตุไง
ท่านผู้ช่วยเองก็มีลูกสาวนะฮะท่านผู้ช่วยสิริพงศ์ก็มีลูกสาวเหมือนกันทุกวันนี้สอนลูกสาวให้ระวังตัวยังไงท่าน
วิ่งหนีอย่างเดียวเลยครับ
มีอะไรเกิดลูกวิ่งก่อนเลย
มี วิ่งก่อนเลยอย่าไปอยู่อย่าไปใกล้อย่าไปสู้
มีแบบให้เตะเป้ากางเกงให้เหยียบเท้าให้จกตาอะไรอย่างนั้นไหม
ใครไม่ได้ ไม่มีหนีอย่างเดียว ตะโกนเสียงดังๆวิ่งหนีอย่างเดียว
มีอะไรหนูร้องดังๆวิ่งหนี
ลูกชายผมก็สอนแบบนี้
อ๋อ
ไม่ต้องไปเป็นลูกผู้ชาย
อืม
เป็นลูกผู้ชายเนี่ยเป็นเฉพาะตอนที่อ่ะเห็นคนแก่ถือของหนักๆช่วยเขา
อืม
ลุกให้ผู้หญิงนั่ง
อา
แต่ถ้าเขามีเรื่องใช่ไหมครับต้องเรียกคนมาช่วย อย่าบุกเดี่ยวอย่าสู้คนเดียว
อืม
ครับ
อือฮึ
สู้เขาไม่ได้หรอก
อันนี้คือกรณีถ้าเกิดประชิดตัวคนร้าย
ใช่
แล้วเรื่องของการระวังล่ะคะก่อนที่จะไปเจอไอ้คนร้ายเนี่ย
ไม่ไปจุดเสี่ยง
อืม
ไม่ไปจุดเสี่ยง
ไม่ไปจุดเสี่ยง
อะไรบ้างที่เรียกว่าจุดเสี่ยงสำหรับลูกของท่านผู้ช่วย
คือท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็เคยพูดนะครับถ้าจำได้ตอนแรกๆเลยท่านรัฐมนตรีบอกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมีไม่ทั่ว
อา ค่ะ อะฮะ อืม
ใช่ไหมครับทุกโรงเรียนต่อให้ติดกล้องวงจรปิดเยอะ
ไม่พอเหรอคะ
มันก็จะมีจุดอับ
อืม
ฉะนั้นวิธีหลีกเลี่ยงคือเวลาที่จะไปไหนที่เป็นจุดเสี่ยง ให้ชวนเพื่อนไปด้วย
อือฮึ
อย่าไปคนเดียว
อือฮึ
อย่าไปคนเดียวเคยเป็นใช่ไหมครับเวลาเราจะไปเข้าห้องน้ำก็สะกิดเพื่อน
ค่ะ
ครับ
ไปด้วยกันหน่อยไปด้วยกันหน่อยอย่างเงี้ยคือผมคิดว่าอันนี้เป็นการหลีกเลี่ยง การเกิดเหตุได้เบื้องต้นและก็ง่ายที่สุด อย่าไปไหนคนเดียว
อย่างนี้ต้องบอกคุณครูด้วยไหมคะถ้าเด็กขอไปห้องน้ำเนี่ยบอกว่าให้ไป2คนใครไปห้องน้ำกับเพื่อนไปเลยไม่อยากให้ต้องถ้าเป็นโรงเรียนที่เสี่ยงอืม
คื อผมคิดว่ามันแล้วแต่บริบทของแต่ละที่เลย
อืมอือฮึ
นะครับคือมีหลายโรงเรียนนะครับที่เราจากการที่ลงพื้นที่เราได้เห็น
ค่ะ
บางคนเนี่ยจะเข้าห้องน้ำเนี่ยไม่เข้าห้องน้ำโรงเรียนก็มี ขี่มอเตอร์ไซค์ออกกลับไปเข้าห้องน้ำที่บ้าน <laughs> ก็มี
อืม
นะครับคือมันแล้วแ
อืม
อา
ต่สถานที่เลยแต่เราพูดโดยหลักการโดยรวมได้
โอ้ ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเหตุเกิดวันนี้
อือฮึ
เราเอาเรื่องของกรณีนี้ไปบังคับใช้กับทุกโรงเรียนมัน
แล้วแต่ละสูตรแล้วเวลาเขาประชุมผู้ปกครองเนี่ยเขามีการบอกผู้ปกครองไหมคะว่าสิ่งที่คุณต้องไปบอกลูกหลานคุณให้ระวัง ยังไงบ้างในโรงเรียน ช่วยกันอะนะคะ ก็จำเป็นนะ
คือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเพิ่มเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เราเพิ่มความรู้เข้ามาให้กับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นศึกษานิเทศไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้รับบรรจุใหม่
ค่ะ
นะครับแต่อย่างที่เรียนครับว่า
อืม
เวลาเราเพิ่มไปเนี่ยมันเหมือนหนังสือเราให้ไปทั้งเล่ม
อืม
ส่วนเขาจะเปิดหน้าไหน
ครับ
ใช้หน้าไหนอันนี้อีกประเด็นหนึ่งแล้วเรื่องหลายเรื่อง เป็น common sense
อือฮึ
ที่บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องกำชับเลยก็ได้
มีโดยจิตวิญญาณของคนเป็นครู
ถูกไหมมันคือมันเป็น common sense
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งอาจจะไม่ต้องกำชับเลยก็ได้
อะฮะ
อย่างเงี้ย ครับ
อืมในส่วนผู้ปกครองเองท่านผู้ช่วยอยากจะฝากถึงผู้ปกครองด้วยกันยังไงบ้างไหมคะ
อย่างเมื่อกี้ที่พี่ปุ๊กถามเลยครับว่าผมสอนลูกยังไง
ค่ะ ใช่
ผมก็แสดงให้เห็นว่าครอบครัวเนี่ยมีส่วน มีส่วนในการที่จะให้ความรู้ แล้วก็ให้คำแนะนำกับลูกๆด้วยเวลาที่เจอเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับเหตุสุดวิสัยนะครับเพราะว่าถ้ามันอยู่ในวิสัยเนี่ยมันไม่เรียกว่าสุดวิสัยเนาะ ถ้าเกิดว่า มันเป็นอะไรที่เราเตรียมตัวมาอยู่แล้วมันไม่เรียกว่าเฉพาะหน้า
ค่ะ
นะครับแต่มันเป็นธรรมดาที่เราอาจจะมี การเผชิญเหตุแบบนี้นะครับในกรณีที่มันจำเป็นเขาจะสามารถเอาตัวรอดได้อย่างไรครอบครัวมีส่วนมากในการที่จะให้ความรู้เด็กๆครับ
ค่ะ นี่ ให้ความรู้เด็กๆก็รวมไปถึงมีส่วนร่วมกับครูผอ.ที่โรงเรียนนะฮะเจออะไรในโรงเรียนดูถ้าจะไม่ปลอดภัยก็เสนอครูบาอาจารย์ได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ท่านโต้งนะฮะ นะฮะเราจะได้ช่วยกันนะส่วนท่านอัยการลูกโตหมดแล้วนะฮะ
ครับ
ห่วงไหมฮะ
ก็ไม่นะครับเขาก็ดูแลกัน
นะ
นะครับเวลาไปไหนมาไหนก็เหมือนรู้นะครับแล้วอย่างเขาอยู่ในสื่อผมเห็นเขาก็ไปไหนก็ไปด้วยกันเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือลูกเขาเรียนจบแล้วนะส่วนของท่านโต้งยังอยู่ในโรงเรียนเหมือนดิฉัน
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
นะฮะก็ต้องมานั่งระวังด้วยกันนะฮะ <laughs> เอาละค่ะวันนี้นะฮะเราบอกได้เลยว่าสิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการขับเคลื่อนอยู่นะฮะเวลาเกิดเหตุอะไรก็เราจะได้รู้นะว่าไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ถ้าใครอยากให้เพิ่มให้เติมเสริมอะไรก็สะท้อนกันมาได้
ครับผม
นะทุกช่องทางของกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าสะท้อนมาที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ก็ได้เราก็จะได้รายงานไปยังท่านโฆษกนะฮะก็ถึงท่านรัฐมนตรีได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาติดตามกันต่อนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของคุณตาวัย 81 ปีนะคะที่ถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินร่วม 20 กว่าล้านบาทนะคะณวันนี้คุณตามาร่วมรายการกับเราเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้คุณตากันค่ะ เป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหนี้เงินกู้หนี้กยศ.กำลังจะถูกฟ้องหาทางออกไม่ได้ติดต่อมาได้ที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ 081-715-9551-3 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ